สวัสดีครับคุณเตย เป็นยังไงบ้างคะ
เป็นยังไงบ้าง
ปรับตัวกับอเมริกาได้หรือยัง
ยังไม่ได้
ยังไม่ได้
ยังไม่ได้ก็เพราะว่า คือตอนนี้เรายังพักอยู่บ้านพ่อแม่อดัมอยู่ค่ะ แล้วพออยู่ตรงเนี้ยมันก็มีความรู้สึกว่ามันยังไม่ต้องทำอะไรเอง100%เนี่ยยังไม่ได้รับผิดชอบชีวิตแบบของตัวเอง100%เนาะมันก็เลยมีความรู้สึกครึ่งหนึ่งเหมือนว่าเรายังเป็นนักท่องเที่ยวอยู่ แต่ว่าเดี๋ยวสิ้นเดือนนี้ค่ะ เราจะเช่าบ้านแล้วก็ย้ายออกไปอยู่กันเอง พอย้ายออกไปขับรถขับอะไรเอง รับผิดชอบ แล้วอาทิตย์ที่แล้วก็ไปเที่ยวฟลอริดามาเกือบ10 วัน ใช่ ก็เลยยังอยู่ในโหมดนักท่องเที่ยวอยู่เด้อ
โอเค อันนี้ก็บ้านพ่อแม่ดำอย่างที่ว่ากันนะครับวันที่ 1เดือนหน้ามิถุนาก็จะย้ายไปอยู่ในบ้านของเราเองนะฮะแต่นี่แหละ รถโรงเรียนก็จะมาส่งหน้าบ้านเลยนะครับอันนี้บรรยากาศ ตอนนี้สภาพอากาศที่ยูทาห์ก็เริ่มดีขึ้นนะฮะดูที่ยอดเขานะฮะหิมะก็เกือบละลายหมดนะฮะยังเหลือนิดหน่อยฮะ
มาดูแปลงผักเร็ว อันนี้เดี๋ยว present นิดนึงนะคะ present แบบแปลงผักคุณย่า
โอเค
อันนี้ก็เป็นแปลงผักของคุณปู่คุณย่าค่ะ เขาก็จะแบบปลูกในช่วง spring summer ช่วงหน้าหนาวก็ไม่มีอะไรเนี่ยเพิ่งลง
อันนี้จะเป็นมะเขือเทศหรือเปล่าตรงเนี้ย
นี่มีป้าย อันนี้เพิ่งลงไปเมื่อประมาณ3 วันที่แล้ว เป็นอันนี้โรสแมรี่ เป็นโรสแมรี่ อันนี้เป็น basil
กะเพราเนาะ
มันเป็นเหมือนแบบ
โหระพา
โหระพาฝรั่งอ่ะเตยไม่รู้เหมือนกันว่ามันเรียกว่าอะไร อันนี้คืออะไรเนี่ยเขามีป้ายบอก thyme thyme
โอเค
อ่านว่าอะไรนะ thyme
English thyme.
Thyme.
I don't know if it's thyme or thyme. I don't even know.
อ่านไม่ออก อันนี้เป็นbell pepper ค่ะ อันนี้เขาบอกว่าต้นนี้เป็นสีเขียวเนี่ยมีดอกแล้วด้วย อันนี้สีแดง
Bell pepper นี่คือพริกหยวกหรือเปล่าพริกอะไร พริก
พริกหวานไหม
พริกหวาน
พริกหวาน
โอเค
อันนี้ไม่รู้ดูไม่เป็นอ๋ออันนี้มะเขือเทศค่ะ อันนี้มะเขือเทศ มะเขือเทศ อันเนี้ยเหมือนเพื่อนพ่อดำเขา
เขาเอามาให้ เพราะว่าเขาปลูกที่บ้านเขา
เขาเพาะเม็ด อันนี้ blackberry blackberry จะขึ้นทีหลัง อันนี้จะเป็น raspberry raspberry อันนี้ก็เป็น raspberry
แล้วเดี๋ยวมาอัปเดตนะฮะ พอมีผลออกมา
ฟักทอง
ฟักทองตรงนี้นะฮะ Pumpkins
ฟักใช่ไหมเอ้ยไม่ใช่ซูกินี่
อ้าว ซูกินี่ ซูกินี่นะฮะ
ใช่ซูกินี่มันเป็นเหมือนแบบ
แต่คิดว่ามีฟักทองด้วยนะ ฟักทองตรงนี้หรือเปล่า
ใช่ฟักทองแบบ
Oh, this is butternut squash.
อยู่ในหมวดหมู่ของพวกฟักต่างๆโอ้รู้สึกพูดคำนี้แล้วแบบอึดอัดอะ
ฟักเหรอ
อันนี้แตงกวา แต่นี่อันนี้ present หน่อยต้นพีชมาดูต้นพีช ไม่แล้วที่ตลกเนี่ยคือทุกคนเตยจะบอกว่าเตยเนี่ยไม่ได้เป็นอะไรเลยนะแต่ ไม่เป็นยังไงให้ดูเหมือนเป็นก็คือเรามาทัวร์กับคุณปู่คุณย่าแล้วเราพูดตามเขา
อันนี้ต้นพีชเหรอ
แบบไม่ยุ่งยังไงให้ดูยุ่งอันนี้ต้นพีชแล้วก็มันมีลูกแล้วด้วยดูสิ นี่น่ารัก แล้วก็มีอีกนี่นี่นี่ วันนั้นเตยเห็นอยู่เตยมาดู ทำตัวแบบรู้เรื่องทำตัวเป็นมาก จริงๆไม่เป็นอะไรหรอก
เหมือนเดิมนะครับอยากรู้นะครับว่าทุกคนชมจากที่ไหนนะครับจากประเทศไทยถ้าอยู่ประเทศไทยบอกเลยนะครับว่าอยู่จังหวัดไหนนะฮะแล้วถ้าอยู่เมืองนอกก็บอกว่าอยู่ประเทศอะไรเมืองอะไรนะครับ
มีคนมุกดาหารเบิงอยู่บ่จ้า คนมุกดาหารมีคนอีสานเบิงอยู่บ่
โอเคเดี๋ยวเราไปรอรถ โรงเรียนส่งลูกกลับบ้านนะฮะ โอเค
เขามาตรงเวลานะอีก7 นาทียังไม่ต้องออกไปก็ได้
อ๋อเหรอ
ใช่
จะเห็นเทือกเขานะฮะถ้าเห็นจากไลฟ์ก่อนๆนะฮะมันก็จะมีหิมะเยอะพอสมควรตอนนี้เหลือนิดเดียว นิดเดียว แต่จริงๆถ้ามอง ไม่ค่อยเห็นนะฮะแต่
มันย้อนแสง
ประมาณตรงเนี้ย มันจะเห็นยอดเขาที่ยังมีหิมะอยู่นะฮะ
เถอะเข้ามาแล้วเดี๋ยวรถมายัง
ยังมีอยู่ อันนั้นคือรถ
รถไปรษณีย์รถส่งจดหมาย
ไปรษณีย์ใช่ ประเทศไทยมีไหม รถไปรษณีย์แบบนี้
มีมอไซค์
มีมอเตอร์ไซค์ใช่ไหม นี่รถไปรษณีย์
บ้านเราไปรษณีย์เป็นมอไซค์
โอ้รถ เจ๋งดีนะฮะเขียวมากๆเลย
เราต้องไปเอาจดหมายหน้าบ้านหรือเปล่าแต่มีกุญแจ
อ๋อกุญแจอยู่ข้างใน เพราะว่าพ่อแม่ดำก็ไปเที่ยวสแกนดิเนเวียก็ไป ขึ้นเรือสำราญที่มันจะพาไปสวีเดน นอร์เวย์ ฟินแลนด์ แล้วก็
บ้านนี้เป็นของเรา2 อาทิตย์
ใช่บ้านหลังนี้ก็เป็นของเรานะฮะ2 อาทิตย์เลยนะฮะ <laughs> โอเคมีคนชมประมาณ7 คนนะฮะเพราะว่าที่ประเทศไทยเช้ามากๆเช้ามืดเลยนะฮะ
ตี 5ป่ะเดี๋ยวก็มาดูเดี๋ยวก็มีคนมาดูทีหลัง
มาดูย้อนหลังฮะถ้าดูย้อนหลังก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับว่า ชมจากที่ไหนครับ เมื่อวานอดัมไปทำเลสิกมาด้วยนะฮะ
เข้ามาใกล้ๆเลยเดี๋ยวมัน
ตาข้างเดียวนะครับ เพราะเขาบอกว่าพออดัมอายุประมาณ45ก็คืออีกประมาณ6 ปีนะอดัม39ตอนนี้นะอีก6 ปีอดัมก็จะอ่านไม่ได้นะฮะคือต้องใส่แว่นเพื่อที่จะอ่านอะไรใกล้ๆนะฮะเขาก็เลยบอกว่า ไม่ต้องทำเลสิกกับตาข้างนี้ข้างซ้ายไม่ต้องทำข้างเดียวนะฮะเพื่อมองไกลได้นะฮะแล้วถ้าจะมองใกล้ๆนะฮะก็คือใช้ตาซ้ายนะฮะอดัมก็เลยจะมี bifocal ที่แบบที่ไม่ต้องใส่แว่น คือ
ตอนนี้หรือตอนอายุ 45
ตาข้างนี้นะฮะก็จะมองเห็นไกลนะฮะข้างนี้มองเห็นใกล้ๆนะฮะ
ตอนนี้หรือตอนอายุ45
ไม่หมายถึงว่าตอนนี้ก็จะเป็นอย่างนั้น แต่ว่าพอเราอายุ 45 กว่าๆ เราจะเริ่มมีปัญหากับการอ่านอะไรใกล้ๆไงเขาก็เลยบอกว่า
อ๋อ
ถ้าทำตาสองข้าง ก็จะต้องใส่แว่นเวลาอ่าน
อ๋อ
อะไรใกล้ๆฮะก็เลยแนะนำให้ทำข้างเดียว แล้วมีตา bifocal ของมันเองนะฮะ ทำเลสิกที่ไทยหรือที่อเมริกาดีกว่ากัน ไม่แน่ใจฮะ น่าจะพอๆกันมั้งฮะ ที่นี่ก็โอเค ที่นั่นน่าจะโอเคเหมือนกัน <laughs> แต่ตอนนี้สภาพอากาศที่ยูทาห์ดูครับ ตอนนี้ประมาณ 75 องศาฟาเรนไฮต์ก็ประมาณ 22-23 เซลเซียส ก็กำลังพอดีนะฮะ ไม่ร้อนไปไม่หนาวไปฮะ ก็ฟ้าก็ใสมากๆเลยครับ ดูครับ ฟ้า แบบว่า
ช่วงนี้อากาศดีมาก ถ้าเกิดจะแบบไปเดิน hiking แบบดีกว่าไปตอนหน้าร้อนเนาะ
ไม่มีเมฆเลยฮะสักก้อนสุดยอด แล้วสภาพอากาศสำหรับเตยเป็นยังไง
ตอนนี้อากาศดีมากค่ะ ดีกว่าหน้าร้อน เพราะว่าถ้าอากาศแบบนี้มันเย็นสบายประมาณ10ปลายๆเนาะ17 18 19 20ประมาณเนี้ยค่ะ แล้วเมื่อวานเตยก็ไปเดินป่ามากับพี่คนไทยพี่โน้ตมารับไปเดินป่าบอกอากาศกำลังดีไม่ร้อน แต่ถ้าหน้าร้อนอยู่ท่าแบบร้อนเกินไปนะ
แล้วมันแห้งด้วยฮะคือ
มันร้อนแล้วมันแห้ง
ใช่ไม่เหมือนไทยที่มันชื้น
ใครนึกไม่ออกว่าร้อนแห้งๆเป็นยังไงมันร้อนเหมือนเรายืนอยู่ใกล้กองไฟอะค่ะ คือเวลาเราอยู่ใกล้กองไฟมันจะเหงื่อไม่ค่อยออกเนาะมันจะแบบเหมือนเกรียมๆอะมันก็จะเป็นร้อนแบบนั้นอะ
แล้วตอนนี้เรารันโปรอะไรเหรอ
ตอนนี้ยังรันโปรคอร์สออนไลน์โปรเดิมอยู่นะคะ ก็คือใครที่ยังไม่ซื้อซื้อได้เลยค่ะ เพราะว่าอดัมจะยืดให้ถึงประมาณสิ้นเดือน เรียนออนไลน์ 6 คอร์ส จ่ายทีเดียวแค่ 699 บาท ไม่หลอกลวงแน่นอนหลายคนแบบว่าไม่กล้าซื้อไงเห็นถูกเกินไปแล้วกลัวว่าเป็นแบบ
อืม
scammer หรือเปล่าหลอกหรือเปล่า อันนี้ไม่หลอกลวง
เปล่าครับ
เป็นช่วงจัดโปรโมชั่นเพราะว่าเรากำลังจะทำคอร์สตัวใหม่ไง คอร์สเก่าก็เลยเอามาแบบว่า จัดแพ็กเกจรวมกัน แล้วก็แบบลดราคา
ใช่ครับ 699 บาทได้ 6 คอร์สนะครับ
ทุกคน บอกพี่ๆก่อนว่าวันนี้เป็นวันพิเศษอีกหนึ่งวัน
6 คอร์สเลยครับ ใช่ วันนี้ก็เป็นวันเกิดของแม็กซ์เวลด้วยครับ ที่กำลังจะลงจากรถูโรงเรียนอีกไม่นานค็รับ
เกิดล กคนเล ก
เดี๋ยวเรามา บอกสุขสันต์วันเกิด Happy Birthday สุขสันต์วันนก เฮ้ย Birthday คือวันนกแต่ birth TH ใช่ไหม birthday คือวันเกิด <laughs> โอ้
ใช่ วันนี้ครบ6 ขวบ
ใช่ครับ
6 ปีแล้วอ่ะ แป๊บเดียวเอง
ใช่ ไม่น่าเชื่อเนาะโอเค4โมง1นาทีแล้วนะครับ รถโรงเรียนไม่ตรงต่อเวลานะครับ โอ้โห เป็นอะไรกัน เป็นอะไรกัน เดี๋ยวก็มาครับ เดี๋ยวก็มา
เหมือนเมื่อวานก็แบบ
ตาดำ
late นิดนึง
ที่ทำเลสิกมา
ที่จริงมันจะมีแอปให้แบบเช็คว่ารถถึงไหนแล้ว ชื่อว่าแบบ Here comes the bus แต่ว่าก็ยังดาวน์โหลดไม่ได้เอาเหรอ
ใช่เมื่อกี้มันแจ้งมานะ เมื่อกี้แจ้งมาแล้ว
อ๋อมันอยู่ในมือถืออดัมมันเคยดาวน์โหลดไม่ได้
ใกล้ถึงแล้ว ใกล้ถึงแล้ว
วันนี้ตอนเย็นออสตินน้องออสตินเขาเล่นเบสบอลค่ะ ช่วงนี้เขาก็แบบเลิกเรียนแล้วก็ มีไปแข่งเบสบอล อดัมเป็นโค้ชลูกโค้ช
ใช่ครับ แล้ววันก่อนมันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่โค้ชจากอีกทีมหนึ่งเข้ามาใกล้หน้าดำเหมือนอยากจะ ต่อยกันหรืออะไรอย่างเงี้ย
มีเรื่องอยากมีเรื่อง
อยากชกต่อยกันอะไรอย่างเงี้ยคือแบบอ้าว <laughs> เราเล่นอันนี้คือโค้ชแบบ เด็กอายุ8ขวบนะ จะมา จริงจังขนาดนี้เลยเหรอโอ้โห <laughs> บางคนเขาเวอร์เกินไปนะฮะ <laughs> เออเป็นความรู้สึกที่แปลกมากนะฮะที่มีคนเข้ามา ทำตัวเหมือนอยากจะชกต่อยกันอะไรเงี้ยคือแบบอ้าว โอ้นี่มาแล้วมาแล้วนี่
เขามาอีกฝั่งหนึ่งแล้วเรา
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วโอเค here they go here they are
Wait for your brother.
Okay.
Hi, Maxwell. Happy birthday.
Thanks. Hey, Max, what's today? What's today, Max?
Nothing.
Yep, it's your birthday.
No, it's Austin's birthday.
Are you 10?
How was school today?
Good. Bad.
Bad? Did they sing happy birthday to you at school?
Some little people, but no more filming.
No more filming. Why not?
Yeah. Guess what? No more math, because we have our math books in here.
Oh, yeah?
Yeah.
Okay. แล้วออสตินต้องไปเตรียมตัวที่จะไปเล่นเบสบอลนะฮะ It's time to play some baseball.
กิน
Let's go. Let's go.
อะไรลูกตัวอะไร
I thought it was
หนอนหรือเปล่าถ้าหนอนแม่กรี๊ดนะ
I thought it was spider first.
แม่กลัวหนอนมาก
I thought it was spider first until I saw it was ladybug. That's some spider.
Happy birthday to you หลายคนบอกครับ อันนี้ก็จะเป็นหลังบ้านพ่อแม่ดำครับ ก็จะมีสระว่ายน้ำอยู่ตรงนี้ พร้อมสไลเดอร์ แล้วชาวบ้านที่ยูทาห์ไม่ค่อยได้นิยมเล่นเทนนิสแล้ว เขาจะเล่น pickleball อันนี้เป็น pickleball court สนาม pickleball นะฮะ แล้วพ่อดำชอบตีกอล์ฟอดัมก็ชอบเหมือนกันแต่ไม่ค่อยเก่ง เขาก็ฝึก putting ตรงนี้ Putting green. This is putting green here. Hope everybody's doing well. We are doing great here as a family. We're enjoying the move. We miss Thailand though, and we will be coming back on vacation in 2025. ปี 2025 กลับไปเยี่ยมประเทศไทยแน่นวน <laughs> แน่นวน <laughs> แล้วก็หวังว่าทุกคนสบายดีนะครับ คิดถึงประเทศไทย อันนี้เข้ามาในบ้าน อันนี้ก็จะเป็นโซนอพาร์ตเมนต์ของอดัมกับเตยนะครับ แล้วก็มีครัวของเราครับ เตยจะทำอาหารให้เรากินกันไหม
ไม่ทำค่ะ
แล้วสิ่งแรกที่เตยต้องซื้อผ่าน Amazon ตอนมาอเมริกาคืออะไรครับ
หม้อหุงข้าวค่ะ หม้อหุงข้าวค่ะทุกคน
แน่นอนครับ
หม้อหุงข้าวลูกดิฉันแบบว่าคิดถึงการกินข้าวเหนียวกับหมูหยอง
อันนั้นข้าวเหนียวใช่ไหม
อันนี้ข้าวสวยแต่ว่าปกติก็คือหม้อหุงข้าวอันนี้เตยก็นึ่งข้าวเหนียวได้เลย เตยก็
วันก่อนก็ทำ
วันก่อนนึ่งข้าวเหนียว
แล้วแน่นอนครับ บ้านคนไทยไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนครับ ต้องมีหมูอะไรฮะ
หมูหยองไม่ต้องแพนมามุมที่แบบไม่ได้ล้างจานก็ได้ค่ะแบบว่าแพนไปมุมที่มันไม่ค่อยรกได้ไหม
<laughs> ไม่